Okay, let's go.
ไม่เที่ยวก็เข้าวัดกับตูนบัดดี้ Channel EP นี้เป็น EP ที่ 13 เป็น EP พิเศษที่ผมทำขึ้นเพื่อประชาสัมพันธ์แก่นักท่องเที่ยวและนักแสวงบุญทั้งหลายที่ชอบพิชิตยอดเขาหรือตามหาทะเลหมอกเหมือนกัน ต้องไม่พลาดที่นี่เลยยอดเขาคิชฌกูฏซึ่งจะเปิดทำการให้นักท่องเที่ยวและนักแสวงบุญทั้งหลาย ได้ขึ้นไปกราบไหว้สักการะบูชา รอยพระพุทธบาทยอดเขาคิชฌกูฏในวันที่ 29 มกราคม ยาวไปจนถึงวันที่ 29 มีนาคม พศ 2568 ซึ่งบอกเลยว่าโอกาสมาถึงแล้วครบรอบ 1 ปีที่เหล่านักแสวงบุญและนักพิชิตยอดเขาทั้งหลายไม่ควรพลาดกันเลยทีเดียว ซึ่งการขึ้นไปกราบไหว้สักการะบูชารอยพระพุทธบาทเขาคิชฌกูฏในปีนี้ทางอุทยานแห่งชาติ เขาคิชฌกูฏได้ประกาศให้เข้ากราบไหว้สักการะบูชารอยพระพุทธบาทเขาคิชฌกูฏได้เร็วกว่าปีที่แล้วกว่า 1 เดือนเลยทีเดียว ซึ่งปีที่แล้วถ้าจำไม่ผิดน่าจะเปิดอยู่ช่วงประมาณกลางเดือนกุมภาพันธ์ยาวไปจนถึงกลางเดือนเมษายน และช่วงที่ผมไปในช่วงปีที่แล้วก็เป็นช่วงกลางคืนนะครับบอกได้เลยว่าบรรยากาศดีมากๆเลยนะครับ และช่วงที่ผมขึ้นไปถึงลานจอดรถรับส่งผู้โดยสารด้านบนนะครับ ก็จะเป็นช่วงเวลาประมาณตีหนึ่งตีสองบรรยากาศกำลังเย็นสดชื่นกำลังสวยเลยทีเดียวกำลังมีหมอกมาปกคลุมตรงยอดเขาทางขึ้นระหว่างทางขึ้นเดินไปกราบไหว้เขาคิชฌกูฏก็จะมีหมอก ปลิวมาโปรยมาเรื่อยๆไม่ขาดสายก็จะค่อยๆหนาขึ้นเรื่อยๆอย่างที่เห็นเลยบอกได้เลยว่าวันที่ผมไปนะวันนั้นนะโคตรสดชื่นมากๆเลยสำหรับท่านไหนที่ยังไม่เคยไปกราบไหว้สักการะบูชาเขาคิชฌกูฏนะครับบอกได้เลยว่าต้องไปให้ได้สักครั้งหนึ่งในชีวิตจะรู้สึกคุ้มมากๆเลยจะรู้สึกไม่เหนื่อยกับการเดินทางเลยทีเดียวและสำหรับท่านไหนที่กำลังรับชมอยู่นะครับก็ฝากช่วยกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับเพื่อที่ผมจะได้มีกำลังใจทำคลิปท่องเที่ยวไปเรื่อยๆให้ทุกท่านได้รับชมกันนะครับและสำหรับคลิปนี้ก็ฝากให้ทุกท่านนะครับช่วยรับชมให้จบแล้วชมบรรยากาศไปเรื่อยๆบอกได้เลยว่าคุ้มจริงๆสวยมากๆเลยนะครับสำหรับ EP นี้อย่าลืมนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ